สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ทางร้านก็จะมาทำการรีวิวนะครับ จะเป็นกล้องแบรนด์ของ Fire Wolf นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ เป็นของบริษัท Fire Wolf นะฮะหมาป่า ตัวนี้งานเนี่ย จะเป็นงานเกรดเดียวกับพวก Discovery Vector Optic นะครับ ตัวนี้หน้าเลนเนี่ยเลนจะเป็นเลน SD นะครับ เลนเขาจะใสมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัตราขยาย 4-16 เท่า ขนาดหน้าเลน 44 มิลนะครับ FFP เส้นเล็งขยายตามซูม รุ่นนี้จะไม่มีไฟนะครับท่านสมาชิก หน้าเลน 40 ท่อ 30 ปรับหลาข้าง ตัวนี้ปรับหลาข้างนะฮะ ตัวนี้ปรับได้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ15 หลานะครับนะฮะ สูงสุดก็อยู่ประมาณสัก500 หลานะฮะ นะครับ500 หลาสูงสุดนะ ไปจนถึง infinity เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนอกนะฮะ ปรับนอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับซ้ายขวาสูงต่ำ รุ่นนี้นะฮะท่านสมาชิก เวลาท่านสมาชิกปรับสูงต่ำหรือปรับซ้ายขวานะครับ ยกฝาขึ้นก่อนนะครับค่อยปรับนะฮะ นี่เหมือนกันครับยกขึ้นก่อน ปรับ ตัวนี้ปรับ set zero เวลาปรับ set zero ก็คลายน็อตข้างบนออก เนี่ย แล้วก็ยกนะฮะ ยกฝา ครอบออกนะฮะ นี่ครับ ตั้ง เวลาตั้งก็ให้เลขศูนย์นะฮะ เนี่ยตั้งเลขศูนย์นะครับ ให้ตรงกับขีดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีซีลยางเห็นไหมฮะนี่ครับ ตัวกล้องนี้ก็จะอัดแก๊สนะกันน้ำได้นะครับ เนี่ยมีซีลยางนะครับ หมุนแน่นๆนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซูมนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นตัวปรับซูม ตัวปรับซูมนะฮะ ระยะเริ่มต้นก็อยู่ที่4เท่า สูงสุดก็อยู่ที่16เท่านะฮะระยะทำการก็ตั้งแต่5เมตร ไปจนถึง250เมตรถึง300เมตรโดยประมาณนะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับระยะสายตานะครับท่านสมาชิกนะฮะเป็นตัวปรับความคมชัดนะฮะแต่ว่า ถ้าท่านสมาชิกท่านไหนนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะฮะ เนี่ยเป็นตัวปรับระยะสายตา แต่ถ้าสายตาปกตินะฮะท่านสมาชิกก็ปรับมาเป็น0นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเขานะฮะน้ำหนักของกล้องนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่635กรัมนะครับน้ำหนักเขานะครับความยาวเขานะฮะ33 cm นะความยาวนะครับ สำหรับชุดของแถมเขานะฮะ ก็จะมี เป็นฝากระดกนะฮะตัวนี้ เปิดปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะฮะ แล้วก็ขานี่เป็นขาแบบน็อตคู่นะขาแข็งแรงนะ หนึ่งคู่นะฮะท่านสมาชิก ก็จะมีผ้านะฮะพร้อมคู่มือเขานะฮะ แล้วก็ ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ น้ำมัน ชโลมปืนนะฮะหนึ่งกระปุก ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์เนี่ยคือป้องกันสนิมนะครับช่วยในการหล่อลื่นแล้วก็ลดความร้อนนะฮะยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์นะครับเป็นน้ำมันบำรุงปืนหนึ่งกระปุกนะฮะ แถมให้ แล้วก็จะมี แส้งูนะฮะหนึ่งเส้นนะครับ ทำความสะอาดพวก ปืนยาวฮะปืนลูกกรดอัดลมอัดแก๊สนะครับ แถมไปหนึ่งเส้นนะครับ สินค้านะครับท่านสมาชิกถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนนะครับทางร้านเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับราคา รายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปรับชมในลิงก์นะฮะด้านล่างนะครับ หรือว่าท่านไหนมีเวลานะครับก็สามารถมารับชมสินค้าที่ร้านนะฮะ ร้านเราที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับนะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากกดติดตามฝากลูกกระดิ่ง กดลูกกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับนะฮะ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ